สวัสดีครับ ผมต้อมนันทวุฒิเข็มทองครับ ตอนนี้ทำอาชีพค้าขายงัวแล้วก็ม้างัวก็เป็นงัวประกวดงัวพันธุ์ไทยครับงัวลาน ม้าก็เป็นสายพันธุ์ลูกผสมครับ ลูกนอกก็มีครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ชอบ รุ่นนี้สักเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่ามีเพื่อนแนะนำมา ผมก็เลยมาคิด ศึกษาข้อมูลดูว่ามันดีไหมก็มองดูแล้วว่ามันน่าจะแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้ดี มันน่าจะเหมาะสมกับเราครับ ก็เลยลองเลือก เป็นรุ่นนี้ครับ ต้อมก็เลยติดต่อเซลล์จุ๊บแจงไป แล้วก็เซลล์จุ๊บแจงก็มาให้ข้อมูลถึงบ้าน ก็เลยมองดูว่ามัน ออกง่ายด้วย แล้วก็ นำเสนอข้อมูลง่าย แล้วก็ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากครับ ออกรถง่าย อีกอย่างต้อมไม่มีเวลาดูแลรถครับ แล้วก็ทางศูนย์มิตซูก็มีประกันให้ 5 ปี ก็เลยตัดสินใจเลือกใช้มิตซูครับ ถ้าจะออกรถให้ไปที่มิตซูเตชะอัมพร ให้ไปติดต่อที่เซลล์จุ๊บแจง บริการดีแน่นอนครับ